สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ build น้องมาเอลผมก็ไม่นึกว่าผมจะต้องมาแนะนำ build แต่ว่ามีคนคอมเมนต์ไว้ที่คลิปสู้บอสตัวหนึ่งนะครับบอกว่าอยากจะได้บิวน้องมาเอลที่ผมเล่น ก็ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น build ที่น้อง defense นะก็คือเน้น defense ตั้งรับนะครับแล้วก็กระจาย AP ให้กับเพื่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนว่าบิวนี่มันดียังไงครับบิวนี้คือน้องเนี่ยจะถึกมากๆนะครับแล้วก็สามารถรับการโจมตีแรงๆได้โดยเฉพาะบอสเนี่ยแล้วก็ ใครที่หลบเก่งๆ parry เก่งๆเนี่ยโอ้โหรับรองเลยว่าน้องเนี่ยจะตายยากมากๆนะครับแล้วนอกจากนี้คือน้องจะไปรับ damage แทนเพื่อนๆได้ถ้าเป็นการโจมตีเดี่ยวนะน้องจะกระโดดไปรับการโจมตีแล้วก็ ในช่วงที่น้องรับการโจมตีน้องก็จะมีโอกาสได้ AP จากการหลบหลีกหรือ parry หรืออะไรใช่ไหม น้องก็จะได้กระจาย AP เนี่ยให้กับทั้งทีมด้วยพูดง่ายๆว่าถ้าน้องโดนโจมตีเยอะน้องก็จะได้ AP เข้ามาที่ตัวเยอะและน้องก็กระจายให้เพื่อนเยอะ ทีมก็จะมี AP แทบจะเต็มแบบแทบทุก turn เลยเพราะว่ามันแบบ มันมาจากดาบเล่มนี้ครับ ดาบเล่มนี้เนี่ยเดี๋ยวได้มาจากไหนที่ผมอธิบายให้ฟังแต่ผมบอกกันว่าดาบเล่มนี้ทำไมถึงเป็นหัวใจสำคัญดาบเล่มนี้คือเป็นดาบที่บอกว่าถ้าดาบนี้เลเวล4เมื่อคุณได้ดาบนี้มามันเกินเลเวล4อยู่แล้วล่ะ ถ้าคุณเข้าสู่ defensive stance คือ stance สีฟ้า stance ป้องกันเนี่ย คุณ จะ เมื่อคุณได้ AP คุณจะกระจายให้เพื่อนด้วย1 AP นะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณปั๊ม AP ให้กับน้องด้วยวิธีใดๆก็แล้วแต่เพื่อนก็ได้ AP รัวๆไปด้วย นั่นเองนะครับมันก็ทำให้ทั้งทีมเนี่ยมี AP แบบแทบจะล้นตลอดเวลาและก็ AP เนี่ยคือกุญแจสำคัญในการเล่นเกมนี้อย่างหนึ่งทุกคนก็คงรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นโจมตีท่าพิเศษ skill ต่างๆ ป้องกันต่างๆ buff ต่างๆ heal ต่างๆชุบชีวิตคือมันใช้ AP ทั้งหมดเลยและก่อนจะได้ AP โดยวิธีปกติคุณจะต้องมานั่งป้องกันคุณจะต้องมานั่งโจมตีจะต้องใช้ item โอ้เงื่อนไขมันเยอะมาก ก่อนจะได้ AP เต็ม9หน่วยเนี่ยเหนื่อยมากแล้วก็ skill ดีๆที่จะต้องใช้ AP เยอะๆเนี่ยก็ใช้ลำบากแต่เมื่อคุณใช้สิ่งนี้นะครับหรือ build นี้เนี่ยเพื่อนที่เหลืออีก2คนหรือแม้กระทั่งน้องเองเนี่ยจะมี AP ที่ค่อนข้างล้นเลยทีเดียวอันนั้นคือ เหตุผล ของเลเวล4นะครับเลเวล10นะครับคือเมื่อคุณโจมตีธรรมดาในขณะที่คุณไม่ได้มี stance ก็คือ stance rate สีเทาอ่ะมันจะกลับเข้าสู่ defense ครับ ก็คือเมื่อคุณไม่มี stance อะไรคุณไม่คิดอะไรไม่ออก AP ไม่มีคุณตีธรรมดามันก็จะกลายเป็น defense ให้ซึ่ง defense ก็จะไป combo กับเลเวล4ก็คือ เธอก็จะไป แบบกระจาย AP ให้กับเพื่อนถ้าเธอได้ AP เนาะ ส่วนเลเวล20ถ้าคุณตีไปถึงเลเวล20ก็คือเมื่อเธอเปลี่ยน stance ซึ่งแน่นอนว่าเวลาเล่นเธอเนี่ยเธอจะต้องเปลี่ยน stance ไปมาอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเนี่ยเมื่อเปลี่ยน stance เนี่ยตัวเธอจะได้1 AP เมื่อตัวเธอได้1 AP ปุ๊บมันก็ไป combo กับเลเวล4คือเพื่อนก็จะได้ AP ด้วยไงถูกไหม นั่นแหละครับผม ดังนั้นถ้าเห็นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่า ถ้า เล่นสายเนี่ยคือเธอจะเน้นที่ defensive ก็คือการป้องกัน defensive stance การป้องกันสีฟ้าแล้วก็ เน้นการกระจายให้กับ AP ให้กับเพื่อน ข้อเสียคือตัวเธออาจจะไม่ได้รีด damage มากนัก เพราะว่าเราก็ต้องไปเน้นการอัพ passive skill Lumina เนี่ยที่เน้นการได้ AP บ่อยๆ เยอะๆ แล้วก็เราก็เน้นการ damage เนี่ยไปให้เพื่อนๆแทน เพื่อนๆก็ไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องแข็งมาก ก็คือเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้ AP ได้อย่างแบบจุใจเลย เพราะว่าเธอ ปั๊ม AP ให้แล้ว แล้วก็มาช่วยป้องกัน damage เพื่อนๆก็เอาตัวรอดได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียใน build นี้ก็มีอย่างหนึ่งมี 2 อย่างก็คือ 1 คือตัวเธอเองอ่ะ damage ก็จะลดลงเนาะเพราะว่าเธอจะเน้นป้องกันนะครับ แล้วก็ อย่างที่ 2 ก็คือ เราไปช่วยป้องกันเพื่อนๆได้เฉพาะการโจมตีเดี่ยวเท่านั้น เมื่อเราเจอบอสที่ skill หมู่เยอะๆ build นี้อาจจะต้อง เขาเรียกว่าไม่สามารถ ไปป้องกันเพื่อนได้นะครับ ก็อาจจะลำบากนะอันนี้ก็ลองไปประยุกต์กันดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาดูกันว่าไอ้ดาบเล่มเนี้ยไอ้ดาบกุหลาบเนี่ย ผมเรียกว่าดาบกุหลาบเนี่ยมันเอามาจากไหนครับ มันเอามาจากแผนที่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สถานที่ที่เรียกว่า Stone Wave Cliff นะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย Stone Wave Cliff นะครับจำไว้ให้ดีนะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ไกลจากสถานที่ map แรกๆเท่าไหร่นะครับนี่อยู่นี่ เมื่อคุณสามารถที่จะ ว่ายน้ำได้คุณก็มาได้แล้วครับ เรียกว่าต้นเกมก็ว่าได้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่า เอ้ย อะไรแบบ จะหายากไหม คือคุณเข้ามาในนี้นะ แล้วก็มันจะมี puzzle ที่เป็น ไอ้ก้อนกลมๆเรืองแสงที่คุณจะต้องไปหายิงไอ้ที่มันแบบ3จุดอะ puzzle ที่มันเป็นหีบสมบัติอะที่ยิง3จุดแล้วมันจะเปิดอะที่เป็นก้อนกลมๆอะนึกออกไหมขออภัยที่ผมไม่สามารถทำให้ได้ เพราะว่าผมทำไปแล้ว แต่ว่ามันอยู่ใน dungeon นี่แหละ เป็นก้อนกลมๆที่คุณจะต้องหาไอ้จุดกลมๆ3จุดยิงปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็มันจะเปิดนั่นแหละ คุณจะได้ดาบเล่มนี้มา มันอยู่ใน dungeon นี้นะครับ เมื่อคุณได้มาแล้วนะครับ เมื่อคุณได้มาแล้วใช่ไหม คุณก็ใส่มันใช่ไหมครับ แล้วก็จะตีบวกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งพอคุณใช้ดาบเล่มนี้ตัวเกมจะแนะนำให้คุณอัพ Defense กับอัพ Agility อยู่แล้ว คืออัพพลังป้องกันกับอัพความว่องไวนะ คุณก็อัพ คือป้องกันเข้าไปเนี่ย เธอก็จะยิ่งถึกอีกใช่ไหม เธอก็จะยิ่งถึกอีก เพราะว่าเกมมันไอดาบเนี่ยมันจะแนะนำให้ อัพไอตัวป้องกันนะครับ แล้วก็ดาบนี้มันก็จะแรงขึ้นด้วย เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่มันแนะนำแล้วก็ถ้าคุณอัพตามที่มันแนะนำเนี่ย Defense S เนี่ยหรือ Agility A ถ้าคุณอัพ2อย่างเนี้ยความแรงมันก็จะเพิ่มไปด้วยนะครับ ซึ่งแรกๆผมอาจจะอัพ Defense แล้วก็มีการไปเติมเลือดบ้าง เพราะว่าเธอจะได้ยืนได้นานๆ แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยคุณไม่ต้องไปอัพอะไรขนาดนั้นก็ได้พวกเลือด เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณก็จะมีพิกโทสที่สามารถมาชดเชยเรื่องเลือดเรื่องอะไรได้นะครับ อย่างเช่น การใส่เลือดเยอะๆ การใส่ defense เยอะๆ การใส่ speed บ้างในบางที ถ้าเกิดว่าคุณมองว่าเธอ speed น้อยเกินไปสู้บอสไม่ได้ คุณก็อาจจะต้องมีใส่ speed บ้างนิดหน่อยนะ เธอก็จะได้ speed ที่ไม่ช้าเกินไป คือตัวเธอจะ speed อาจจะไม่ได้บ่อยนักใน build นี้ เพราะว่าเราจะเน้นที่ให้เธอถึกๆ เราก็จะใส่ defense เยอะๆ ใส่เลือดเยอะๆ ใส่ speed น้อยหน่อย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ที่ป้องกันเพื่อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะอยู่แบบ อยู่ตลอดจนกว่าเธอจะ ได้กลับมา turn ของเธออะไรเงี้ย เธอจะ turn เว้นไปนานก็ไม่เป็นไรนะฮะ เธอจะเน้นไปนานก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค มาที่ตัว skill ของไอตัว ลูมิน่าบ้างว่า มีอันไหนที่สำคัญนะครับ หัวใจนอกจากไอตัวที่มันเป็นตัวดาบที่ผมว่าแล้วนะครับ หัวใจสำคัญคือ skill นี้เลยครับผม อันนี้จะต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ว่าคุณเป็นสายที่คุณหลบเก่งparry เก่งไหมหรือว่า parry ไม่เก่ง ถ้าคุณ parry ไม่เก่งให้คุณอัพอันนี้ครับ Energizing Pain แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยผมอาจจะบอกไม่ได้นะว่าได้ที่ไหนเพราะผมจำไม่ได้จริงๆ ผมเล่นไปเรื่อย อันนี้ลองดูว่าท่านผู้ชมมีอะไรบ้างที่ผมพูดมานะครับ Energizing Pain เนี่ยก็คือเมื่อเราโดนโจมตีอ่ะเราจะได้1 AP ถ้าคุณโดนโจมตีรัวๆนะเพราะเธอถึกอยู่แล้วใช่ป่ะคุณหลบไม่เก่งคุณ parry ไม่เก่งแล้วคุณโดนโจมตีรัวๆคุณก็ได้ AP ทุกครั้งที่โดนโจมตี ถ้ามอนโจมตีรัวๆ5ครั้งคุณจะได้5 AP ตัวเธอจะได้5 AP และทุกครั้งที่เธอได้ AP อ่ะเพื่อนก็ได้ AP ด้วย เมื่อเธอได้โดนโจมตี1ครั้งก็ได้1เพื่อนก็ได้1เธอโดนโจมตีครั้งที่2เธอก็ได้ครั้งที่2เพื่อนก็ได้ครั้งที่2คือมันก็จะเป็นการปั๊ม AP ไปในตัว บางทีผมเลือกที่จะไม่หลบเลยด้วยซ้ำเพื่อยอมที่จะโดนและเพื่อที่จะปั๊ม AP ให้กับทีม อันนี้ครับ Energizing Pain แต่ว่า ข้อเสียของอันนี้คือเมื่อคุณ parry คุณจะไม่ได้ AP นะ ถ้าคุณ parry เก่งๆ ให้คุณมาอัพอันนี้แทนครับ Energizing Parry ครับ อันนี้ก็คือถ้าคุณ parry ได้คุณจะได้1แต้ม นะครับ เมื่อคุณ parry ได้คุณจะได้1แต้ม ถ้าคุณ parry เก่งก็คุณก็มารับอันนี้แทน แต่ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยคุณจะ parry แล้วก็ไม่ได้ AP นะ อันนี้เลือกเอา แต่ผมไม่แน่ใจว่า parry แล้วได้1แต้มเนี่ย เรา parry ทุกครั้งก็จะได้ทุกครั้งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจต้องไปลองเองนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย คือแค่นี้ก็เรียกว่าเหลือๆแล้ว AP ปั๊มเหลือๆแล้วนะครับ แต่ว่านอกจากนี้ถ้าสมมติ AP คุณเหลืออีกคุณก็ไป ทำให้เธอถึกขึ้น แล้วก็ทำให้เธอเนี่ยปั๊ม AP ได้ด้วยเงื่อนไขอื่นๆ เช่น การกระโดดเคาน์เตอร์จะได้1 AP สำหรับศัตรูที่หรือบอสที่มันมีการโจมตีที่จะต้องกระโดดเคาน์เตอร์ การที่เธอตายและเพื่อนได้ AP 4 เพราะว่าบางทีเธอเป็นตัวแทงและเธออาจจะตายบ่อย ยอมให้ตาย แต่ว่าถ้าเธอตายปุ๊บเธอปั๊ม AP ให้กับเพื่อน เพื่อนก็จะสามารถใช้ skill ชุบชีวิตเธอ หรือว่าพลิกเกมกลับมาได้อยู่ดี นึกออกไหมนะครับ หรือว่า Energizing Burn นะครับ เมื่อจุดไฟ Monster หรือบอสเนี่ยก็จะได้ AP 1 ครั้งต่อ1 turn 1แต้ม ถึงแม้มันอาจจะดูว่าแค่ 1 แต้ม แต่ว่ามันก็คือได้ 1 แต้มมาแล้วก็กระจายให้กับเพื่อน อย่าลืมว่ามันคือการกระจายให้กับเพื่อนนะครับ การหลบหลีกและได้ 1 AP อันนี้ทุกคนคงใส่อยู่แล้วนะครับ Defensive Mode อันนี้อาจจะใช้ตอนที่เราสู้บอส ก็คือเมื่อโดนโจมตีจะ AP จะหายไปที่ตัวเธอ 1 แต้มเพื่อที่จะโดน damage เบาลง 30%อันนี้อาจจะใช้ในการสู้บอสนะครับ Burning Shot ก็จะไป combo กับไอ้พวกเผาเผาเมื่อกี้ โจมตีตัวที่เผาแล้วได้ 1 แต้มใช่ไหมแต่อันนี้คือมีโอกาสที่ยิงปืนแล้วก็จะได้เผานะครับ คือการที่เราเล่น build นี้เนี่ย AP ของเธอเนี่ยจะเหลือ เพราะว่าเธอไม่ได้เน้นที่ damage อะไรใช่ไหม AP ของเธอจะเหลือปุ๊บเนี่ยเราจะใช้การยิงค่อนข้างบ่อย ดังนั้นการยิงแล้วติด mark การยิงแล้วก็ติดไฟเนี่ยเราก็จะใส่ไว้นะครับ แล้วก็ยิงแล้วเพิ่ม speed นะครับ เราก็จะใส่ไว้ข้างบนนะครับ accelerating shot เนี่ยยิงแล้ว มีโอกาสที่จะเพิ่ม speed แล้วถ้าเกิดว่าสู้คนเดียวเธอจะได้ speed อันนี้หมายถึงว่าเอาไว้เวลาเพื่อนตายหมด เธอ speed น้อยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนตายหมดเนี่ย เธอก็จะได้เร่ง speed มาแล้วก็ชุบเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ Auto Regen กับ Auto Shield ผมชอบใช้ตอนที่สู้กับบอสเพราะว่า เธอจะได้รับ damage แทนเพื่อนได้ตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเธอจะฟื้นฟูไหวไหมจะตายไหมนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือเมื่อ ใช้ status effect ให้กับ มอน เธอก็จะได้ 2 AP นะครับ ก็คือทำให้มอนติดไฟติด mark อะไรพวกนี้ เจาะเกราะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สถานะผิดปกติเนี่ยก็จะทำให้ตัวเธอได้ 2 AP และแน่นอนว่าพอเธอได้ AP ก็จะกระจายให้กับเพื่อนด้วย นะครับFirst Strike สำคัญมากครับ First Strike จะได้ เล่นก่อนมอนนะครับ คือเล่นก่อนมอนเนี่ยมีประโยชน์อะไร คือสมมติว่าคุณไปสู้กับบอสหรือมอนโหดๆใช่ไหม แล้วถ้าคุณเล่นก่อนมอนแล้วก็ให้เธอรีบกาง barrier ป้องกันเพื่อนครับ ใช้ skill ป้องกันเพื่อน มันจะทำให้คุณเนี่ยรอดจากความตายค่อนข้างชัวร์ถ้าไม่งั้นเนี่ย มอนก็จะโจมตีก่อนเราบางทีเราตายโดยที่เรายังไม่ได้บังคับอะไรด้วยซ้ำอ่ะโดยเฉพาะเพื่อนเราที่เราบิ้วมาแบบรีด damage อาจจะบางอะไรเงี้ย First Strike ก็เป็นหัวใจสำคัญมากๆนะครับ Mark Enfeebling Mark อันนี้ก็สำคัญคือศัตรูที่ติด mark กากบาทจะโจมตีเบา 30%เอาไว้เวลาคุณเจอบอสโหดบางทีก่อนที่บอสจะ เข้าสู่ turn ของบอสเนี่ยคุณจะพยายาม mark ศัตรู และคุณก็กดข้าม turn โดยให้ mark มันคาไว้ บอสก็จะโจมตีพวกเราเบาลง 30%แล้วก็ตัวเธอที่ถึกอยู่แล้วก็จะถึกขึ้นไปอีก นะครับ แล้วก็ Greater Defense Rate Greater นี่ Greater Power Rate ครับ Greater Power Rate ก็คือ เวลาเราเจอบอสโหดใช่ไหมเราจะ นอกจากเราจะให้เธอถึกแล้วเนี่ยเราอาจจะทำให้บอสเนี่ยดาบหักดาบหักก็คือทำให้บอสโจมตีเบาลง powerless เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ skill นี้ปุ๊บเนี่ย บอสที่โจมตีเบาจากการดาบหักจะเบาลงอีก 15% เพิ่มไปอีก ก็จะยิ่งแบบถึกเข้าไปอีกนะครับผมและเธอก็จะมีผลกับเธอเท่านั้นก็จริงแต่ว่าเธอก็จะไปรับ damage แทนเพื่อนจาก skill เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังว่า skill มีอะไรอีกนะครับ ไอ้ skill ที่ไม่เกี่ยวกับ build นี้ผมก็อาจจะเว้นไว้ก็ท่านผู้ชมก็ไปดัดแปลงกันเอาเองนะครับ อันนี้ก็คือมีโอกาสที่ยิงเป้าแล้วยิงปืนแล้วก็จะมีโอกาส mark 20% นะครับ อันนี้เป็นสาย parry เนาะถ้าคุณคิดว่า parry เก่งเนี่ยก็จะโดน damage 2เท่าแต่ว่า parry แล้วก็จะได้ AP เพิ่มอีก1แต้มนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวมี shield นะครับก็คือถ้าอยู่คนเดียวเหลือคนเดียวเพื่อนตายหมดอ่ะก็จะได้ barrier นะครับ อันนี้คือเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดกากบาทเนี่ยก็จะได้แต้มเพิ่ม นะเมื่อเลือดต่ำกว่า 50% ซึ่งถ้าเธอแท้งอ่ะเธอต่ำกว่า 50% บ่อยๆอยู่แล้วก็อาจจะได้ speed นะครับอันนี้ไม่ใช่อาจจะคือได้ speed แน่ๆนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสว่าจะต้อง heal นะก็ไม่ต้องใส่พวก skill heal แต่ว่าถ้าเธออยากจะให้เธอเอาตัวรอดได้นะอาจจะแบบ healing counter ไหม นะครับเนี่ย healing counter แล้วก็ healing counter หมายถึงว่าถ้า counter แล้วก็ได้เลือดนะครับได้เลือดมา 25% หรือโจมตีศัตรูที่ mark ได้เลือดไหมหรือ เมื่อ buff แล้วจะได้ เลือดมาไหมหมายถึงว่าถ้า buff ให้กับเพื่อนหรือให้ตัวเองหรือให้ใครเนี่ยก็จะได้ ไอ้นี้มานะครับ แล้วได้เลือดมานะครับหรือ ถ้าฮิวให้เพื่อนนะก็จะ ได้เลือดเด้ง 15% ด้วยไหมซึ่งจะไอ้พวกนี้มันจะ combo กัน ไอ้พวกนี้มันจะ combo กันเนาะไอ้เกี่ยวกับการ heal counter และ heal แล้วก็เราก็จะได้จากเพื่อนด้วยแชร์ให้เพื่อนด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ ก็คือ ก็เรียกว่าเป็น combo กันนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของ skill เกี่ยวกับโล่นะครับ ทำอย่างนั้นแล้วได้โล่ทำอย่างนี้ก็ได้โล่ก็จะทำให้เธอยิ่งถึกเข้าไปอีกเนี่ยทำอย่างนั้นแล้วก็ได้โล่ทำอย่างนี้ก็ได้โล่ stay mark โจมตีศัตรูที่ติดกากบาทก็จะมีโอกาส 50% ที่จะยังอยู่อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบแล้วแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือไอ้ skill แรกๆผมได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับพอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปประยุกต์เอาเนาะตามแต้มที่ท่านผู้ชมมีแล้ว ตัว skill กันบ้างครับตัว skill ที่สำคัญที่เป็นหัวใจจริงๆอ่ะมันมีไม่กี่อันนะครับ อันแรกนะครับคือ การ skill นี้ครับ skill นี้เป็น skill ที่ใช้แค่3แต้มครับ นอกจากใช้แค่3แต้มก็คือมันยัง บอกว่ามันจะป้องกันเพื่อนถึง2 turn นะครับคำว่า2 turn เนี่ยหมายถึงว่า turn ของเธอนะ turn ของเธอ2 turn หมายความว่าถ้าเกิดว่าเธอ speed ช้าก็ไม่เป็นไรก็แสดงว่าเธอป้องกันเพื่อนนานไง ก็ปล่อยเธอป้องกันไป2 turn นะครับแล้วก็ ไอ้2 turn ที่ว่าเนี่ยจะกลายเป็น3 turn คือจะอยู่นานขึ้นถ้าเกิดว่าเพื่อนมี barrier มันก็จะไป combo กับใครก็ตามหรือว่าตัวเธอก็ตามที่ถ้าสร้าง barrier shell ให้กับเพื่อนปุ๊บเนี่ยก็จะป้องกันเพื่อนถึง3 turn เลยทีเดียวนะ ทีนี้ไอ้คำว่าป้องกันเพื่อนหมายถึงว่ามันจะมี barrier สีฟ้าๆอยู่ที่เพื่อนถ้าผู้ชมสังเกตดูมันจะเป็น barrier สีฟ้าๆอยู่ที่หน้าเพื่อนนะ แล้วถ้าบอสโจมตีตัวนั้นเป็นการโจมตีเดี่ยวเธอจะกระโดดไปรับ damage แทนนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของ build นี้ แต่ว่ามันจะใช้ไม่ได้กับการโจมตีหมู่นะอันนี้ก็ต้องไปประยุกต์ดูถ้าเกิดว่าบอสโจมตีหมู่เยอะก็จะใช้ build นี้ลำบากนะครับผมบอกไปแล้วนะครับแล้วมันจะไป combo กับอันนี้ครับผมไป combo กับ skill นี้มันใช้แค่แต้มเดียวนะ skill นี้ ไอ้ skill นี้มันจะเป็น build ที่เราเข้าสู่ defensive stance อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็สมมุติว่าเราอยู่ใน defensive stance แล้วเนี่ยด้วย skill นี้แล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะอยู่ใน defensive ต่อไปอ่ะ เราก็ต้องใช้ skill นี้ skill นี้ทำอะไร skill นี้คือจะทำให้เราอยู่ใน stance นั้นไม่หายไม่เปลี่ยนนะครับนอกจากนี้นอกจากไม่หายไม่เปลี่ยนปุ๊บเราจะ ได้ AP 2-4 แต้มให้กับตัวเองด้วย นะครับให้กับตัวเองด้วยแต่ว่าการให้กับตัวเองเนี่ย ปกติคือมันให้ตัวเองอย่างเดียวใช่ไหม 2-4 แต้มแต่ว่าอย่าลืมว่า build เนี่ยมันเป็น build ที่เป็นดาบกระจาย AP ให้กับเพื่อน เมื่อคุณใช้ skill นี้ปุ๊บคุณจะอยู่ใน defensive stance ปุ๊บ แล้วมันก็เป็นการกระจาย AP ให้กับเพื่อนด้วยถ้าคุณคิดอะไรไม่ออก คุณก็ใช้ skill เนี้ยรัวๆมันก็จะเป็นการอยู่ใน stance นี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ปั๊มให้เพื่อนแล้วก็ป้องกันเพื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยสอง skill นี้คือหัวใจสำคัญของ build นี้ครับส่วน skill อื่นๆเนี่ยอันนี้แล้วแต่ผมก็ใส่เจาะเกราะบ้างเพื่อให้เจาะเกราะให้เพื่อนทำ damage หรือใช้ skill นี้เพื่อที่จะปั๊มพลังท่าไม้ตายบ้างแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายเพื่อที่จะทำ damage สูงๆหรืออะไรแบบเนี้ยที่เหลือคืออันเนี้ยแล้วแต่ละ อันนี้แล้วแต่การเล่นสไตล์การเล่นแต่ละคนแล้วแต่ว่าหัวใจสำคัญคือ2 skill นี้ skill ป้องกันเพื่อนแล้วก็ skill ปั๊ม AP แล้วก็อยู่ใน stance เดิมนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Build Defense ปั๊ม AP ป้องกันเพื่อนและปั๊ม AP ถึกและปั๊ม AP แล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สงสัยและใครที่เอาไปใช้แล้วได้ผลยังไงมาแชร์กันด้วยนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ถามและคนที่อยากรู้โดยเฉพาะคนที่อยู่ต้นเกมเพราะดาบเนี้ยมันได้ตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ